สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผมวันนี้ New Forza 350 นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นชุดปี๊บอลูมิเนียม 55 ลิตร สีดำ Super Black นะครับ ที่นี่จะเป็นร้านใหม่สาขาพาต้าปิ่นเกล้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องเปลี่ยนมือจับของตัว 300 ใส่ก่อนนะครับ มันจะเป็นอลูมิเนียม มือจับเดิมของ Forza 350 นี่ มันจะเป็นพลาสติกนะครับ ไม่สามารถที่จะมายึดติดกล่องได้นะ ตัวนี้ก็ติดตั้ง rack ท้ายอลูมิเนียมของ GTR นะครับ แล้วก็ ตัวด้านหลังจะเป็นปี๊บอลูมิเนียม ขนาดความจุอยู่ที่ 55 ลิตรครับผม ใส่หมวกได้ประมาณ 1 ใบเต็มๆ ด้านในก็จะมี inner นะครับ inner จะเป็นสีดำล้วนเลย พวกหูยึดพวกตัวล็อกมันจะเป็นดำล้วน นี่ครับ ระบบก็คือด้านบนจะเป็นขอบยางกันน้ำรอบใบนะครับ แล้วก็จะมีหูยึดซ้ายขวาเป็นแบบสลิงให้นะครับผม ปิด ล็อกก็ต้องกดตัวล่างออกมานิดนึงนะครับ ส่วนตัวล่างนี้นะครับ แนะนำให้ล็อกทิ้งไว้ตลอดนะเผื่อไปตกหลุมกระแทกแรงๆ มันจะได้ไม่กระเด้งหลุดนะครับ ในการยึดก็ ใช้น็อตยึดกับตัว rack ท้ายได้เลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงตัวรถนะ เพราะว่าพวกนี้มันตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับ ขนาด 55 ลิตรก็กำลังดีนะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไป Forza สามารถติดได้ถึงขนาด 65 ลิตรนะครับ ถ้า 65 ลิตรอ่ะ มันจะอยู่ช่วงตัวรถอ้วนๆ สนใจก็ติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลยนะครับผมที่ร้านเราก็มีชุดของให้เลือกหลายตัวเลยครับขอบคุณครับผม